บ้านพี่จุกหรือบ่เนี่ย ฮะ ลาวเป็นคนประจวบซั่นบ่ เอ้า ลาวเป็นคนภาคใต้อยู่น่ะ โอ้ คือบ่เห็นลาว แต่ว่าลาวมาเที่ยวดู๋เด้อ อยู่อันแถวเนี่ย โอ้ ย่างออกกำลังกายก็ดีอยู่ ย่างแค่มื้อละรอบพอ ย่างไปแล้วก็ย่างกลับเนี่ย ประมาณ 4-5 กิโลได้อยู่ดอก ประมาณเนาะ ผู้ใด แม่น แต่ว่าความยาวทั้งเบิดมันเขาบอกว่า 210 กิโล ความยาวหาดเนี่ย คือบ่เห็นฝรั่งมาแล่นเนาะ มารอบที่แล้วฝรั่งมาแล่นหลายขนาดเนาะ นี่ จั่งว่าพวกนี้มันบ่มี ค่อยมีปูเสฉวนมีหยังนี่มันเฮ็ดประมงหลายฝั่ง แต่ฝั่งนั้นเขาบ่ค่อยเฮ็ดเนาะ โอ้ คลื่นแฮงนะ แม่น
ไปเอาขนมฝรั่งทัก
เป็นหยัง
ฝรั่งทัก
ทักว่าหยัง
Good morning ตอนเช้า
บ่
เออ
ฝรั่งคนใดเนี่ย
ฝรั่งสาวแล้วที่นั่งอยู่หั่น ที่เราแล่นไปแล่นมา
บ่
เออ ตอนที่ไปเอาขนม
เอ้า
แล้วก็
โอ้ย เกือบแม่นได้ผัวฝรั่งเลย เฮ้ย รวยเด้อ ได้ผัวฝรั่ง เอ้า อีหลีแล้ว ฝรั่งมาเที่ยวเนาะ มันเห็น ฝรั่งมันถืกใจอะ แต่ว่ามันทัก ได้ผัวฝรั่งส่งเงินมาให้ใช้อะนะ ฮะ เอ้า ฝรั่งมีเงินเด้ฝรั่ง Good morning เขาว่าติ โอ้ย คือบ่เว้านำเขา คือบ่ทักทายเขา ฝรั่งมันมักแล้ว มันนึกว่าลิซ่า เออ จักแล้วนะ มันนึกว่าลิซ่าหรือเปล่า ฝรั่งมันมักคนตัวน้อยๆ เด้ มันมักคนแบบแต่งตัวแบบเซ็กซี่เซ็กซี่อะ ฝรั่ง ใส่เสื้อ ใส่ดงใส่เดี่ยวอีหยังแบบนั้น มันมักเด้ เด้ หันมาเบิ่งก่อน น้องลิซ่า คืออยู่บ่ คืออยู่บ่ คือลิซ่าอยู่บ่ หันมาเบิ่งด้วย ฮะ โอ้ คืออยู่ตัวนี่ คืออยู่ คืออยู่ บ่แม่นลิซ่าเลย ลิซ่า นี่บ่หาดสวนสนที่เขาว่านี่ละมั้งเนี่ย ต้นสนหลายๆ เนี่ย มันเป็นของค่ายทหารเลยเนาะ แม่น เขาว่าเป็นของค่ายทหารเลยครับ ร้านเบียร์ร้านหยัง โอ้ พุ้น สุดพุ้นละหาดสวนสนน่ะ กลับไปหาเมียมั้ง เมียมันบ่มาปะ พาย่างไปเรื่อยๆ ครับ ย่างไปเบิ่งสวนสนเนี่ย ว่ามันเป็นจั่งใด เพื่อเทื่อหน้าเฮาสิมา เฮาอาจจะมานั่งเล่นในสวนสงสวนสนเนี่ย แต่พวกนี้หม่องนี้ก็นั่งเล่นได้สบายเนาะ ว่าอยู่ บอสพาไปหาดใดมื้อเช้า หาด โอ้ หาดหัวหิน มันอันนั้น จั่งใดล่ะ คนมันหลายโพด ส่วนบ่เป็นส่วนตัวคือพวกหาดอัน หาดเขาตะกงตะเกียบนี่เนาะ เป็น
ที่แรกน้องว่าสิไปอันเขากะโหลก
เขากะโหลกก็เลยไปนี่
เออ แม่ว่าไปเขาตะเกียบ
มาเขาตะเกียบเลย ตอนนี้ก็อีกจักหน่อยก็สิไป อิหยังก็สวนอันนั้นนะ อิหยังที่ว่าเจ็ดพระองค์อะนะ แม่น อยู่ เดี๋ยวแดดออกจักหน่อยนี่ก็สิไปสวนราชพฤกษ์แล้วก็ เพราะว่ามันอยู่ห่างกันแค่ 5 กิโลเอง ไปสวนราชพฤกษ์แล้วที่นี่ก็สิไป อาจจะไปเขาหัวกะโหลกก็ได้ เพราะว่ามันหม่องเที่ยวมันวนเวียนวนเวียนอยู่ใกล้ๆ กันนี่แหละ
น้องว่าบ่มานี่ก็สิไปเขากะโหลก
เพราะว่านี่มันมา เข้ามารอบหนึ่งเลย แต่ว่ามันก็ยังโอเคอะ มารอบสองก็ยังโอเคอะ เดี๋ยวก็สิ เพราะว่ามันขี่ไปนี่แค่บ่กี่โลก็เป็นหม่องท่องเที่ยวอีกหม่องหนึ่งแล้ว มาใส่ แมงกะพรุนได้เลย ผู้บ่าวพาขี่รถหยังมาเที่ยวเด้อ
รถใหญ่ค่ะเนาะ เขามีรถใหญ่อยู่
โอ้ ผู้บ่าวนะ
แต่เขามีบ้านเขาอยู่นี่เนาะ
โอ้ เขามีรถกระบะ
เออ พ่อแม่เขาก็อยู่นี่ เขาเป็นคนอยู่ตรงสายสี่สายห้า
โอ้
เขาเป็นคนพื้นที่เนาะ
สี่ประตูหมดเลย โอ้ ลูกชาย บ่ แบบนี้ก็เข้าสเปคเขาแล้ว
ตุ่มว่างบ่เป็นงาน
เป็นหยังอย่า โอ้ ร้านเบียร์ตัวน่ะ